สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับผม มื้อนี้ มาฮอดงานครับ มาฮอดงานบ้านนาสีนวลครับผม อำเภอใดครับ
เกิดกันทรลักษ์พิชัย
กันทรรักษ์วิชัย มาฮอดงานแล้วฝนตกอย่างคักพี่น้องเอ้ย เป็นไดน้อมื้อนี้
มันสิเอียนอยู่ดอกเบิ่งทรงแล้วมันเป็น
มันสิเอียด มื้อนี้ หัวหน้าบูธจักรพันธ์รับเชิญครับผม
มารับเชิญพี่น้องมื้อนี้
อืม
ฝนตกจักสิได้ลำบ่บุ
อืม
หน้าฝนเนาะพี่น้อง
มันติดยังวะ
เธอสิแอบฟังไหน
หน้าฝน
ฝั่งนี้
ฮะ
ฝั่งนี้
แต่ว่า
เดี๋ยวมึง
เบิ่งเรดาร์กันหน่อยเดียวดอกเนาะ
บ่นี่ถอยไหม
มึงมาขับใหญ่ โอ้มันเบียดเข้าไม่ได้ มันเป็นพัด
ถ้างั้นก็เอาฝั่งนี้
มันกระสิตันครับพี่นะ
อืม
อันนี้ละทำรถอยู่นี่แล้ว
วันนี้วันนี้อสม
ตั้งให้มันตรงกว่านี้ดู
มันเป็นพับทั้งนี้มันถึงบ่ได้นี่ยังว่า
ก็หมายถึงพี่เวคือ
เดินกับตันไปเลยเจ้า
ทางทางที่
ไม่มีรถออกหรอกเรานี่แหละจะได้ออกก่อนเขา
ใส่เกลือ มืด ถือร้านค้า ร้านค้าก็ได้งุ้มไปครับปลาโป่งปลา
ปิดไปเลย
ปิดเบิดเลย แห้งแต่ว่าเบิ่ง เรดาร์นั่นก้อนน้อยน้อยดอกก้อนเดียว แต่แฮ่งตกแรงซื่อซื่อนี่เริ่มเอียนแหน่แล้วครับ
นี่ละ
เริ่มเบาลงแล้วฝน อีกบ่น่าเกินชั่วโมงหนึ่งครับ บ่น่าเกินชั่วโมงหนึ่งก็สิ คือสิทำการแสดงได้ อืม
หนากันนะ
อืม
เวทีอยู่นี่บ่
แม่นคิดว่าอยู่หลังเรา
สำรวจพื้นที่ได้ไป
สำรวจพื้นที่
ไปไปน้องลงไปเบิ่งหน้าเวทีด้วยเป็นยังไง
ไป แต่งหน้าจะเข้าก่อน
ว่าพี่น้อง ดูเบิ่งแสงหน้าก่อนจะเข้า พี่น้อง เดี๋ยวไปสำรวจพื้นที่กันเนาะ
ไม่นี่เฮาใส่สีอื่น เพื่อเราไปของเรา
โอ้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  โอ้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  เห็นไหม ฝนตกฝนตก ฝนตกฝนตกฝนตก อ๋อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ <chuckles> นี่ครับทีมงานแดนเซอร์ งานแดนเซอร์ทีมงานที่มา ดน นักดนตรีครับผม ดนตรีแดนเซอร์ นี่เวทีเพิ่นก็ตั้งได้แล้ว ตั้งได้แล้วซุอย่างครับผม ร้านขายออกขายของ โอ้ย ฝน บุญบั้งไฟครับพี่น้องนี่ งานบุญบั้งไฟ ฝนก็จักแม่นคักแม่นแหน่ <chuckles> ลุยฝนครับ ไป พาย่างไปเบิ่ง ป๊าด ร้านค้าหลายคักพี่น้อง สิได้เล่นยามใดล่ะน้อ ติ ว่าเป็นตาอันนี้ง่ายแท้ โอ้ย นี่ทีมไลฟ์เด้อ ทีมไลฟ์ ไวไวไวฟ้าเหลี่ยม <chuckles> ผมก็ย้านอยู่เดะ <chuckles> โอ๊ย อื้อหือ มื้อเช้านี้รถแห่หกคันเจ็ดคันพู้นครับ ตอนนี้ ไว้ยามกลางคืนหมอลำต่อ ให้ชมฟรีพู้นเด้อครับ ไม้จิรพันธ์ ราศีสไลรับเชิญ อ่า อืม พี่บูจักรพันธ์ ลำเพลินนะครับ ครับ มากับ อ่า พี่วิกกี้ อุ้ย ฟ้าเหลี่ยมคักแท้ อ้าว แดนเซอร์เหรอ ทางนั้น เอ้า มั่วแล้วบัดนี้กล้อง เออ อันนี้กดถูกปุ่มปิด ผู้ใดอะ โอ้ สิย่างกลับไปก็ย้านแล้วเด้อบาดนี้ ทางใดดีวะ เอ้า อ้อมงานไปนี่ล่ะ ไปเบิ่งว่าเป็น เออ จื้นจื้น จื้นจื้อ อืม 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 อะฮะ ตกบ่เซาเด้อครับ นี่ นี่ก็ตกอยู่แต่ว่ามันหั้นพอย่างได้อยู่ ย่างก็บ่พอเปียกดอก จ้ะ ร้านค้าหลายคัก งานใหญ่เดะครับพี่น้องนี่ บุญบั้งไฟบ้านนี้นี่ใหญ่คัก โอ้ยบ้านนี้ ใหญ่คักครับ อืม วันนี้ อ้าว ไปไสแล้วน้อหัวหน้า <laughs> ว้ายฟ้าเหลี่ยม อืม ดูแต่สิ แต่งหน้าไว้ แต่งหน้าไว้นะครับผม เป็นละฝนเซาพู้นล่ะ ฝนเซาหรือว่าเพิ่นสิกางเต็นท์บ่แล้วแต่นะครับผู้นำหมู่บ้านเพิ่นสิพาเฮ็ดนะครับว่าสิ เอาจั่งใดมื้อคืนนี้นะครับผม ยังบ่ทันเห็นพี่มากเลย เห็นแต่ทีมงาน แดนเซอร์ ทีมงานแดนเซอร์ ทีมงานนักดนตรีนะครับ นั่นน่ะ เออ เพิ่นกำลังแต่ง
เนี่ย
<laughs> เพิ่นกำลังแต่งหน้าอยู่ งานบักใหญ่หนึ่ง
งานเป็นยังเป็นระดับอำเภอ
ระดับเกือบอำเภอกันทรลักษ์ไม่ใช่ เกือบ <laughs> ร้านค้า
เช็ดตีนได้หาเบิ่งมันเปลี่ยนเด้อ
ครับครับ นี่ในห้อง อันนี้ ร้านค้าเต็มเบิดอยู่นี่ อ๋อไปเบิด มีเวทีอยู่นี่แหละ อยากเบิด
มาให้ห่อหนึ่งนะ
จักหน่อยนี่แหละเนาะ
เอาบ้านเดี๋ยวเช็คเศร้าเช็คอย่างเดียว
บ่นี่เลย นักดนตรีเพิ่นได้เอาของขึ้นมั้ง
ยัง
ยัง
เพราะว่ากำหนดการเดิมก็เล่นสามทุ่มอยู่แล้วไง
อ๋อ วันนี้ฝนตกก่อน
วันนี้ฝนตกก่อนแมนก็เลยว่าหยุดไว้ก่อน
อืม แล้วครับพี่น้องครับผมเดี๋ยว
ก่อนขึ้นห้านเดี๋ยวอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งไหม
ครับผมเดี๋ยวก่อนขึ้นฮ้านเดี๋ยวอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเด้อว่าเป็นจั่งใดสิได้เล่นบ่มื้อนี้
มาลุ้นกัน
มาลุ้นกันครับพี่น้อง คันได้เล่นก็สิมีไลฟ์อยู่ดอกครับมื้อนี้
กล้องคิดยากเลยเดี๋ยวนี้
อืมแต่กล้องเพิ่นก็คือคือสิคิดยากกันล่ะเพราะว่า
คิดยากแล้วตอนนี้
เทิงเน็ตเทิงระบบกล้องมันต้องเซต
เรื่องพายุฝนถึงไฟฟ้ากับน้ำบ่คือกัน
แม่นครับมันหลายๆอย่างบ่รู้สิได้ไลฟ์บ่ดอกครับ ยากยากอยู่ ยากหลายๆอย่างแต่แต่สิเล่นได้บ่นี่ก็ยากแล้วเนาะ ครับผมเดี๋ยวจั่งใดก็สิอัปเดตสู่พี่น้องฟังเด้อครับผมขอบคุณครับ